เฮ้ย เสร็จแล้วพี่น้อง บ่าย 2 เหลือเวลาอีกตั้งชั่วโมงครึ่ง <laughs> 22 ห้องค่ะมื้อนี้ แต่ว่าได้ห้องแบบว่าห้องสองคนสองคน ห้องน้อยอะนะพี่น้องค่ะ บ่แม่นห้องเตียงเสริมเนาะค่ะ ก็เลยไว รอบเช้านี้นางแล่น 12 ห้องเนาะค่ะเนาะ ก่อนพักเบรก พอพักเบรกเสร็จมาก็ที่เหลือตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เหลือเวลาชั่วโมงครึ่งพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอัดคลิปวิดีโอจักหน่อยหนึ่ง พักเหนื่อย นั่งพักเหนื่อยจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวอีนางจะลงไปซอยหมู่เนาะค่ะเนาะ หมู่ชั้นอื่นที่เขายังบ่เสร็จน่ะนะ พี่น้อง อันตอนพักเบรกอีนางตอบคำถามคอมเมนต์ใน YouTube เนาะค่ะเนาะ ก็ไปสะดุดตาคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง เดี๋ยวอีนางสิเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้ชายคนหนึ่งถามเข้ามาว่า ขอถามจริงๆ นะครับ ว่าซั่น อันผัวฝรั่งนี่บ่ได้เลี้ยงกันทุกบ้านบ่ครับ ว่าซั่น อันเขาเล่าว่า อันป้า อะหยัง อิหยังเกาะ ป้าของผมนี่ได้ผัวฝรั่ง แต่ก็แล่นเฮ็ดงานทำความสะอาดเอง ว่าซั่น แล้วก็เห็นลาวบอกว่า ป้าเล่าให้ฟังว่า อัน อิหยังวะ จำบ่ได้ <laughs> จำบ่ได้ อันผัวฝรั่งบอกว่า อันผัวฝรั่งบ่ซอยเลยจักบาท อิหยังประมาณนี้นะ ผัวฝรั่งบ่ซอยเลยจักบาท จะส่งเงินให้ไทย ก็ผัวฝรั่งก็ด่าว่า อันส่งให้คนไทยเฮ็ดหยัง ส่งให้ครอบครัวทางไทยเฮ็ดหยัง อิหยังประมาณนี้แหละ ว่าอันเขาบ่มีมือมีตีน หาเฮ็ดเองบ่ อันนี้ที่เขาพิมพ์มาถามอีนางเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เขาว่านะ เขาถามมานะ อันอีนางจะมาตอบคำถามให้เท่าที่อีนางตอบได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ไปว่าคนที่เขาถามมาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางคนน่ะ เขาบ่รู้ บางคนเขาบ่รู้ คนไทยที่ว่าอยู่บ้านเฮา อยู่ไทยบ้านเฮาเนี่ย ก็คือจะเป็นแต่แบบว่าอันมีความรู้เดิมๆ เดิมๆ ก็คือสิ่งที่เฮาเคยฮู้เคยเห็นมาว่าการที่เฮาเป็นเมียฝรั่งนี่ เป็นมาดาม เป็นเมียฝรั่งนี่จะต้องรวย ผัวฝรั่งจะต้องเลี้ยงนู่นนี่นั่นให้ ก็คือพี่น้องต้องเข้าใจว่าบางคนที่เป็นเมียฝรั่งแล้วเขาเป็นเมียฝรั่งมาโดนแล้ว เขาเฮ็ดงานสู้งานลำบาก เก็บเงินมาโดนแล้ว แล้วพอถึงเวลาเขาก็กลับบ้าน อาจกลับบ้านไปใช้เงินนู่นนี่นั่น คือเขาผ่านจุดๆ นั้นมาแล้วพี่น้อง นึกออกบ่ว่าเมียฝรั่งบางคนน่ะ ที่ว่าเขาเห็นเขามีเงินมีทอง ใช้ชีวิตสุขสำบายนู่นนี่นั่น ก่อนหน้านี้เขาก็เคยลำบากมาก่อน เขาก็ขึ้นมาเมืองนอกเฮ็ดงงเฮ็ดงานอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องคะ แล้วก็ฝรั่ง ฝรั่งบ่แม่นพระเจ้าพี่น้อง ฝรั่งบ่ได้ผลิตเงินเองเนาะค่ะเนาะ ไอ้คำว่าฝรั่งนี่ที่เฮาเคยฮู้เคยได้ยินกันมา มันก็จะมีแต่เชิงบวกในทางที่ฝรั่งรวย มหาเศรษฐีนู่นนี่นั่นอิหยังประมาณนี้นะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝรั่งค่าเงินบาทมันแพงกว่าเมืองไทย ฝรั่งค่าเงินบาทมันแพงกว่าเมืองไทย ฝรั่งมันก็หาเช้ากินค่ำคือกันนี่แหละพี่น้อง ฝรั่งพูดถึงอ่ะ ฝรั่งอ่ะมันขยันนะ มันขยันทำงานนะ มันขยันทำงานหาเงินเลี้ยงโตมันเอง อันสังคมฝรั่งเขาบ่มีการมาให้เงินกันเนาะค่ะเนาะ เขาบ่มีการมาให้เงินกัน บ่ว่าจะพ่อแม่ลูกหลานนู่นนี่นั่น ลูกฝรั่งพออายุถึง 18 ปี เขาก็จะออกจากบ้านไปหาเฮ็ดงาน หาเลี้ยงโตเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ส่วนพ่อแม่ก็บ่ได้ส่งเสียอีก แล้วเขาก็เด็กน้อยฝรั่งก็เฮ็ดงานบ่ได้มาเลี้ยงดูพ่อแม่ บ่ได้มาให้เงินพ่อแม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ก็เฮ็ดงานยันเกษียณ แล้วก็พอเกษียณเฮ็ดงานบ่ได้ หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็มีเงินช่วยเหลือ เงินบำนงบำนาญนู่นนี่นั่น ก็คือเงินบำนาญหรือว่าเงินคนเฒ่าของฝรั่งอะ เขาได้เดือนหนึ่งเท่ากับคนไทยเฮ็ดงานเดือนหนึ่งอะพี่น้อง เผลอๆได้หลายกว่าด้วยซ้ำเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ฝรั่งมันบ่คือกันทุกคนเด้อ พี่น้องเด้อ อันนี้อีนางมาตอบคำถามให้เด้อว่า ฝรั่งบ่ได้คือกันทุกคน บางคนก็เข้าใจคนไทย สังคมฝรั่งกับสังคมคนไทยนี่มันบ่คือกันพี่น้อง สังคมฝรั่งกับสังคมคนไทยมันบ่คือกัน ฝรั่งบางคนเขาก็เข้าใจ แต่ฝรั่งบางคนให้เฮาอธิบายให้ตายส่ำใด อธิบายน้ำตาไหลเลือดตาแทบกระเด็น อธิบายจนน้ำลายฟุ้งเต็มปาก ฝรั่งบางคนก็บ่เข้าใจ เขาฮู้ เขารับรู้ แต่เขาบ่เข้าใจ พี่น้องนึกออกบ่ว่าเขาบ่เข้าใจ อธิบายให้ตายส่ำใดเขาก็บ่เข้าใจ เพราะฉะนั้นคนไทยที่ได้ผัวฝรั่งระหว่างที่อยู่เมืองไทย กับคนไทยที่ได้ผัวฝรั่งแล้วมาอยู่เมืองนอก ค่าครองชีพมันต่างกัน คนไทยที่มา อีนางจะอธิบายแบบไหนล่ะพี่น้องเอ้ย อีนาง <laughs> จะอธิบายเอาโตครอบครัวของอีนางเนาะค่ะเนาะ ก็คือตอนที่คบกับพ่อใหญ่แรกๆนะ โอเค พ่อใหญ่เขาให้ได้ เพราะว่าค่าครองชีพอยู่เมืองไทยมันถูก ค่าครองชีพอยู่เมืองไทยมันถูก พออีนางขึ้นย้ายตามขึ้นมาอยู่กับพ่อใหญ่อยู่เมืองนอกนี่ ค่าครองชีพมันแพง ค่าอยู่ค่ากินมันแพงพี่น้อง เพราะฉะนั้น แล้วพ่อใหญ่อีนางก็บ่ได้รวย บ่ได้รวย อีนางอยากได้หยังก็ต้องหาเอง บ่เชิงว่าหาเอง 100% ลาวก็ให้อยู่ บ่แม่นว่าบ่ให้ แต่ว่าลาวบ่สามารถที่จะให้ได้ แบบว่าเต็มกำลังตามใจที่เฮาต้องการพี่น้อง ทุกอย่างขึ้น ทุกคนที่อยู่เมืองนอกต้องช่วยเหลือเจ้าของ จะมาหวังพึ่งเอาคนนั้น เอาของคนนั้นคนนี้ แม้แต่ผัวของเฮา เงินผัวเขาเป็นผัวเฮาก็จริง แต่ว่าคำว่าเงินของเขาอะพี่น้อง มันก็คือเงินของเขา นึกออกบ่ เนาะค่ะ ฝรั่งบางคนนี่ ก็มีปัญหาเด้เวลาส่งเงินกลับไทย เพราะว่าเขาบ่เข้าใจว่าคนอยู่ไทยยังบ่ทันได้เฒ่าได้อิหยัง เป็นหยังคือบ่เฮ็ดงานหาเงินเอาเอง จั่งซี้ พ่อใหญ่อีนางก็เคยถามเด้ว่า อีนางส่งเงินให้แม่เฮ็ดหยัง แม่อีนางก็ยังบ่ทันได้เฒ่า เป็นหยังแม่อีนางคือบ่เฮ็ดงาน อีนางก็อธิบายให้ลาวฟังนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ มันก็แม่นความลาวพี่น้อง มันก็แม่นความลาว แต่ว่าสัญชาตญาณของคนไทย ของอีนางที่เป็นคนไทย คืออีนางจะต้องส่งเงินกลับทางบ้านเนาะค่ะ อีนางก็บ่รู้จะอธิบายแบบไหนพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอันที่เขาถามมาว่าฝรั่งที่เขาบอก เขาว่าเอาว่าส่งเงินให้คนไทยเฮ็ดหยัง คนทางนั้นบ่มี คนทางไทยบ่มีมือมีตีนหาเงินเอาบ่ เอาเองบ่ อิหยังประมาณนี้ มันก็ถืกของเขาส่วนหนึ่งพี่น้อง มันก็ถืกของเขาส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นอีนางถึงได้บอกว่า คันว่าเฮามาอยู่เมืองนอกแล้ว เฮามาอยู่เมืองนอกแล้ว เฮาต้อง สิ่งสำคัญเลย เฮาต้องเบิ่งคนของเฮา ผัวของเฮา แฟนของเฮา ผู้ชายของเฮาเนี่ยว่าเขาเป็นคนแบบใด เขาเป็นคนแบบไหน เขาง่ายหรือเขายาก ถ้าเกิดว่าเบิ่งแล้วตังหงิดตังหงิด เออ เขาเป็นคนทรงยาก ให้เฮาหาเอาเอง ดิ้นรนหาเอาเอง พยายามอย่ามีปัญหากันในเรื่องเงินกับสามีของเฮา เพราะว่าคนที่จะลำบากนั่นคือเฮา พอเฮาลำบาก พอเฮาลำบาก คนทางบ้านก็ลำบากนำเนาะค่ะเนาะ อย่างอีนางทุกมื้อนี้ อีนางดิ้นรนเฮ็ดงานเอาเอง อีนางดิ้นรนเฮ็ดงานเอง พออีนางได้เงิน พออีนางได้เงิน หาเงินรายได้เอง นอกจากซอยพ่อใหญ่แล้ว นอกจากซอยพ่อใหญ่แล้ว อีนางก็ส่งเงินกลับบ้าน พ่อใหญ่บ่กล้าเว้าหยังจักคำ เพราะว่ามันเป็นเงินของอีนางที่อีนางหาเอาเอง แล้วก็เหลือจากใช้จ่ายในครอบครัวเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง คนเฮามันบ่คือกัน ฝรั่งมันก็คือคนไทยนั่นล่ะพี่น้อง อย่างครอบครัวไทยอะ ผัวเมียคู่หนึ่งเฮ็ดงานซอยกัน ซอยกันออกค่ากินค่าอยู่ บางครอบครัวก็ผัวให้เมียอยู่บ้านซื่อๆ หาเลี้ยง <laughs> ตกใจ ตกใจลูกค้า บางครอบครัวก็ให้เมียเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ผัวหาเลี้ยง อิหยังประมาณนี้ มันคือกันพี่น้อง อยู่ฝรั่งก็คือกัน แต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่า อยู่เมืองนอกค่าเงินบาทมันแพงกว่าแค่นั้นเองค่ะ เนาะค่ะเนาะ อันนี้อีนางก็มาตอบให้เท่าที่อีนางตอบได้เนาะค่ะ คนเฮามันบ่คือกันค่ะ แล้วแต่ผู้ใดดวงผู้ใดจะพาไปในทางแบบไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ซอยเหลือเจ้าของเป็นอันดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ พยายามซอยเหลือเจ้าของให้ได้ ยิ่งเฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ย หางานเฮ็ด อันดับแรกคือเรียนภาษา เรียนภาษาหางานเฮ็ด อย่ามัวแต่อยู่ซื่อๆ แบมือขอเงินแต่สามี เพราะว่าคันว่ามื้อใดเกิดเหตุฉุกเฉิน ทะเลาะอิหยังกันจั่งซี้ เฮาจะได้ยืนได้ด้วยตัวเอง เฮาจะได้บ่ต้องหวังพึ่ง บ่ต้องเครียด บ่ต้องย้านอิหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮามีงานเฮ็ด เฮามีเงิน แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญคันว่าผู้ใดขึ้นมาแต่งงานขึ้นมาอยู่เมืองนอกแล้วกับมาอยู่บ้านกับฝรั่งแล้วเฮามีรายชื่อในบ้านของฝรั่งเขาบ่มีสิทธิ์ไล่เฮาออกจากบ้าน เขาบ่มีสิทธิ์ไล่เฮาออกจากบ้าน เพราะมันผิดกฎหมายเนาะค่ะเนาะนอกจากว่าเขาบ่ฮักเฮาแล้วแล้วเขาจะเฮ็ดทุกอย่างให้เฮาอยู่บ่ได้นั่นล่ะพี่น้อง อีนางถึงได้บอกว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเฮาต้องรู้ใจคนของเฮาเฮาต้องรู้ใจคนของเฮาเองว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขามักอันใดหรือบ่มักอันใด อันใดที่เขาบ่มักก็พยายามอย่าเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเรื่องส่งเงินกลับบ้าน ยอมได้ก็ยอมบ่ต้องส่งหลาย หรือบ่ก็แอบส่งคันว่าเป็นแล้วเนาะค่ะเนาะคันว่ารู้จักอิหยังหลายแล้วก็แอบส่งบ่ต้องให้เขารู้หลายเพราะว่าฝรั่งเขาบ่มักร้อยทั้งร้อยพี่น้องฝรั่งเขาบ่มัก เออ อันนี้เรื่องจริงร้อยทั้งร้อยฝรั่งเขาบ่มักเห็นคนไทยส่งเงินกลับบ้านไปหยังจะต้องส่งเงินกลับบ้านนู่นนี่นั่นอิหยังประมาณนี้มันก็จะมีปัญหากันในครอบครัวเนาะค่ะเนาะแต่ที่สำคัญอย่างที่อีนางเคยเล่าให้ฟังเมื่อคลิปที่แล้วว่าก่อนที่จะขึ้นมาเมืองนอกให้เฮาพูดคุยกับผู้ชายของเฮาก่อนในความจำเป็นของเฮาในสิ่งที่เฮาจะต้องส่งกลับบ้านค่าใช้จ่ายอิหยังมีความจำเป็นอิหยังเฮาจะต้องส่งกลับบ้านนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพี่น้องอีนางก็มาตอบให้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอีนางเฮ็ดห้องของเจ้าของเสร็จแล้วเดี๋ยวอีนางจะลงไปซอยหมู่ค่ะ จนถึงเวลาเลิกงานนู่นล่ะบ่าย 2บ่าย 3 ครึ่ง